สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TP คนรักดีนะครับ วันนี้ก็มีที่ดินแปลงสวยๆ พาท่านผู้ชมมาชมอีกแปลงหนึ่งนะครับ ที่ดินแปลงนี้พิกัดอยู่ที่ตำบลท่าช้างอำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายกนะครับ มีเนื้อที่ตามเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จ61 ไร่ 1 งาน 57 ตารางวาโฉนดพร้อมโอนได้เลยนะครับ ราคาไร่ละ 1 ล้านบาท ที่ดินแปลงนี้ถือว่าราคาถูกนะครับ ราคาไร่ละ 1 ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับ เพราะเจ้าของท่านต้องการขายนะครับ แนวเขตแดนก็จะเป็นแนวพุ่มไม้ที่เราเห็นนะครับ เป็นแนวพุ่มไม้ เป็นแนวขอบเขตนะครับ ส่วนทางด้านหน้าของแปลงที่ดินติดถนนลาดยางเส้นหลักหมายเลข 3076 ประมาณ 500 กว่าเมตรนะครับ ประมาณ 515 เมตร เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่สวยมากนะครับ อยู่ไม่ไกลจากสี่แยกสามสาวประมาณ 1 กิโลนะครับ แนวขอบเขตก็จะเป็นแนวต้นไม้นะครับ แนวพุ่มไม้เป็นที่นานะครับ ลักษณะของพื้นดินเป็นที่นาที่เรามองเห็นนะครับ เป็นแนวเขตก็คือต้นไม้นะครับ มาถึงต้นกล้วยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะมาถึงคลองน้ำตรงนี้ เป็นคลองน้ำที่ทางท่านเจ้าของท่านขุดเองนะครับ ไม่ใช่คลองน้ำธรรมชาตินะครับ ท่านจะขุดเองนะครับ เหมาะสำหรับที่จะทำบ้านสวนนะครับ หรือทำรีสอร์ทก็ดี หรือจะทำเป็นปั๊มน้ำมันก็ดีนะครับ ติดถนนเส้นหลักเลยนะครับ ถนนเส้นนี้ก็จะไปที่วัดมณีวงศ์นะครับ ประมาณ 3.9 กิโลเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเดินไปดูทางด้านหน้านะครับ ที่ติดถนนลาดยาง การเดินทางสะดวกสบายมากนะครับ แยกจากสี่แยกสามสาวเข้ามาก็ประมาณ 1 กิโลนะครับ อยู่ไม่ไกลจากตลาดนครนายกประมาณ 3.4 กิโลนะครับโรงพยาบาลนครนายก 4 กิโล วัดหลวงพ่อปากแดง 8.7 กิโล เขื่อนขุนด่าน 22 กิโลนะครับ ส่วนฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 71 กิโลนะครับ เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่สวยมากๆนะครับ ติดถนนลาดยาง 500 กว่าเมตร ทางด้านหลังก็ยาวประมาณ 500 กว่าเมตรพอๆกันนะครับ ส่วนฝั่งทางด้านนี้นะครับ ถ้าเรายืนหันหน้าเข้าหาแปลงที่ดินนะครับ จะอยู่ฝั่งทางด้านซ้าย ความยาวอยู่ที่ประมาณ 223 เมตรนะครับ ส่วนฝั่งทางด้านขวานะครับ ก็คือฝั่งทางด้านนี้นะครับ ความยาวอยู่ที่ 221 เมตรนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจสามารถที่จะนัดชมเข้าดูพื้นที่จริงได้ทุกวันเลยนะครับ เป็นที่ดินแปลงสวยๆนะครับ ทางด้านหน้าติดถนนลาดยางนะครับ แล้วก็ติดคลองน้ำใหญ่นะครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูทางด้านหน้ากันนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ร่องน้ำนะครับ ทางท่านเจ้าของก็ขุดร่องน้ำนะครับ เชื่อมต่อกับคลองน้ำทางด้านหน้าแปลงที่ดินนะครับ ที่ติดถนนลาดยาง นะครับ สำหรับ เปิดปิดน้ำให้ไหลเข้ามาในที่นา สามารถที่จะ ทำนาได้ตลอดนะครับ อยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้านนะครับ ที่เราเห็นก็เป็น ชุมชนนะครับ เป็นที่ดินแปลงใหญ่นะครับ เหมาะมากๆนะครับ ที่จะซื้อทำปั๊มน้ำมันทำหมู่บ้านจัดสรร หรือทำธุรกิจต่างๆนะครับ ถนนเส้นนี้ก็จะวิ่งไปที่วัดมณีวงศ์นะครับ ก็จะมีการ คมนาคมการสัญจรวันหนึ่งเยอะแยะมากมายนะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่สวนนะครับ ก็จะรกๆหน่อยนะครับ ร่องน้ำที่ท่านเจ้าของขุดเชื่อมต่อทางด้านหน้านะครับ จะพาท่านผู้ชมเดินชมทางด้านหน้านะครับ แนวเขตแดนก็จะเป็นแนวต้นไม้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร่องน้ำนะครับ ที่ ท่านเจ้าของท่าน ขุดเอาไว้นะครับ ตอนนี้น้ำก็มีน้ำไหลนะครับ ได้ยินเสียงน้ำนะครับ จังหวัดนครนายกนะครับ เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่อากาศดีมากนะครับ บรรยากาศดี มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายนะครับ มีทั้งน้ำตก มีทั้งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ วัดวาอารามที่สวยงามนะครับ ส่วนฝั่งทางด้านนี้ก็จะวิ่งไปที่ ตัว จังหวัดนครนายกนะครับ ไปถึงสี่แยกสามสาวนะครับ ก็ประมาณ1 กิโลนะครับ ส่วนฝั่งทางด้านนี้นะครับ จะวิ่งไปที่วัดมณีวงศ์ก็ประมาณ 3.9 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ทางด้านหน้าก็จะเป็น คลองน้ำชลประทานใหญ่นะครับ ติดถนนลาดยางเส้นนี้อยู่ที่ 500 กว่าเมตรนะครับ ประมาณ 515 เมตรครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจก็สามารถที่จะโทรติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ 0981473498 หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube Line TikTok ทางช่อง TP คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ